ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันในบรรยากาศสบายๆอีกแล้วนะคะสำหรับ ช่องกายภาพบำบัดง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะฟ้าก็อยากจะมาพูดคุยนะคะในเรื่องของการเตรียมตัวนะคะ เตรียมเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆนะคะสำหรับผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต ที่เวลาคุณหมอให้กลับบ้านนะคะ โดย หลายๆท่านนะคะก็อาจจะไม่รู้ว่าพอกลับบ้านต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะวันนี้เรามาพูดกันในแง่ของพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เราดูแลคนป่วยได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ฟ้าขอเล่าก่อนนะคะ ก็คือคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย ช่วงที่ ส่งเข้าไปในโรงพยาบาล แล้วก็ได้ไปทำการให้ยา CT สแกนสมองนะคะ พออาการคงที่นะคะ คุณหมอ ก็มักจะไม่ได้ให้คนไข้ออกกลับมาบ้านเลยนะคะ บางโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลใหญ่ๆ ก็มักจะมี ตึกคนไข้หรือว่าเป็นวอร์ดคนไข้สำหรับคนไข้ในระยะฟื้นฟูนะคะ หรือว่า Intermediate Ward ซึ่งตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ทำนะคะ ได้ทำหลายแห่งนะคะ โดยจังหวัดที่ฟ้าทำงานอยู่ก็มีเหมือนกันนะคะ มี Intermediate Ward Intermediate Bed นะคะ ซึ่งเขาจะให้คนไข้นอน แล้วแต่คนนะคะ ถ้าอาการไม่หนักมากก็จะ 3-5 วันนะคะ เพื่ออะไร เพื่อได้พบ นักฟื้นฟูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนัก กิจกรรมบำบัด นักกายภาพบำบัด หรือบางแห่งก็จะมีนักพูดด้วย นักฝึกพูดนะคะ เพราะว่า โรคนี้นะคะจำเป็นต้องมีความรู้นะคะจำเป็นต้องมีความรู้ โดยเฉพาะระยะเวลานาทีทองในการฝึกเนี่ย ก็จะอยู่ในช่วง 6 เดือนนะคะ ที่สมองเขาจะฟื้นฟูได้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นความรู้สำคัญมากนะคะ ก่อนจะกลับบ้าน บางโรคก็คือหายกลับบ้านเลย แต่โรคนี้ก็ยังนะคะ ต้องเอาความรู้กลับบ้าน ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ สำหรับใครนะคะที่ เป็นเองหรือพ่อแม่หรือว่าญาติเป็นนะคะ ก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอให้เตรียมของนะคะตามนี้เนาะเมื่อวานฟ้าก็ได้พูดคุยไปถึงเรื่องอาการที่ไม่พึงประสงค์ 6 อย่างไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูหลักในการที่เราจะเตรียมของกันนะคะฟ้าให้หลักง่ายๆอยู่ 4 อย่างนะคะ 4 อย่างก็คือ กินนะคะกินนะคะ ของที่ต้องเตรียมเกี่ยวกับการกิน การถ่ายนะคะ การถ่ายปัสสาวะอุจจาระนะคะ การเคลื่อนย้ายนะคะ แล้วก็การนอนนะคะจำง่ายๆคือกินถ่ายเคลื่อนย้ายนอนนะคะ ซึ่งก่อนคนไข้จะกลับบ้านส่วนใหญ่นะคะ นักกายภาพบำบัดหรือว่าพยาบาลฟื้นฟูเนี่ยเขาจะประเมินคนไข้อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของ ในเรื่องของดัชนีชี้วัดในการ ว่าคนไข้สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้แค่ไหน หรือว่า Barthel Index Score นะคะ ซึ่งมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน การเคลื่อนย้าย การขับถ่าย การเข้าห้องน้ำ การ หวีผม การโกนหนวดแบบนี้นะคะ หรือว่าการขึ้นสติกลงบันได ซึ่งอันเนี้ยฟ้าก็ประมวลออกมาแล้วว่ามันจะมี4อย่างนี้แหละ ก็คือกิน ขับถ่าย เคลื่อนย้าย และนอนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมเลย อันแรกก็คือเรื่องการกิน เรื่องการกินเนี่ย บางคนนะคะที่มีอาการหนักไม่สามารถกลืนได้นะคะ หรือสำลักเนี่ย คุณหมอเขาจะให้สายใส่สายนะคะ ใส่สายอาหารหลอดอาหารเข้าไปลงกระเพาะนะคะ หรือว่าสาย NG เนี่ย สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ อุปกรณ์ต่างๆที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องปั่นนะคะ อันแรกเลยความรู้ก่อนกลับบ้านเนี่ย เขาจะไม่ปล่อยให้กลับบ้านอยู่แล้ว ต้องไปพบนักโภชนาการ ต้องไปเอาสูตรอาหารนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมที่บ้านก็คืออุปกรณ์ต่างๆในการปั่น นะคะ ปั่นแล้วก็ ตู้เย็นต่างๆนะคะ ก็ต้องคลีนให้สะอาด เพราะว่า ปั่นทีนึงอาจจะได้กินวันหนึ่ง แล้วก็วันหนึ่งก็มีหลายมื้อนะคะ เขาก็จะบอกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าคนไข้ไม่หนักมากก็คือ อาจจะเป็น มีญาติช่วยนะคะ มีญาติช่วยก็คือช่วยตักหยิบอาหารให้ อาจจะต้องมีอุปกรณ์ที่ ถ้ามือข้างอ่อนแรงสามารถใช้งานได้ แต่คือกำได้อาจจะต้องใช้ตัวพลาสติกหรือตัวอะไรพันให้มันใหญ่ขึ้น เป็นอุปกรณ์เสริมให้เขานะคะ หรือว่าอาจจะต้องมีโต๊ะรองอาหารเพื่อฝึกแบบถ้าคนปกติคืออาหารต่ำก็ตักได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนไข้อ่อนแรงเนี่ย อาจจะต้องมีเตียงรอง ตรงหน้าอกเนี่ยนะคะ เตียงรองตรงหน้าอกเพื่อให้ตักกินอาหารได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ ญาติอาจจะต้องเตรียมนะคะ หรือว่ากลุ่มที่3เนี่ยก็คือ สามารถกินได้เองเลย อันนี้ก็คือดีมากนะคะ เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรเยอะ แต่อาจจะต้องดูเรื่องอาหารว่าอาหารมัน ต้องกินอาหารอ่อนนะคะ อาหาร หรือว่าอาหารปกตินะคะ อาหารอ่อนก็คือพวกข้าวต้มพวกโจ๊กเนี่ยนะคะ แต่ว่าอาหารปกติก็คือสามารถกินข้าวสวยได้ กินอะไรที่เป็นชิ้นๆได้ ทีเนี้ยสิ่งสำคัญเลยฟ้าพูดเมื่อวานแล้วก็คือ ผลข้างเคียงก็คืออาจจะมีการติดเชื้อที่ปอด คือสาเหตุหนึ่งคือเกิดจากการสำลักนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าคนไข้กลืนได้หรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่ โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีการทดสอบการกลืนนะคะ การกลืนว่าคนไข้สามารถกลืนได้ไหมนะคะ ถ้ากลืนแล้วเสี่ยงสำลักอันนี้ก็อาจจะต้องมีการฝึกก่อนนะคะฝึกก่อนอาจจะกินแค่แบบของเหลวก่อนแล้วก็กินทีละน้อยๆกินโดยใช้ช้อนนะคะอาจจะยังไม่ใช้หลอดอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องการกินผ่านไปแล้วนะคะทีนี้เราต้องประเมินคนไข้ของเราว่า การกินอยู่ในระดับไหนแล้วเราต้องเตรียมนะคะ อันที่สองก็คือการขับถ่ายนะคะการขับถ่ายถ้าคนไข้ที่หนักมากๆใส่แพมเพิร์สหรือว่า ใส่สาย cath นะคะใส่สายปัสสาวะเนี่ย เราก็ต้องดูว่า คุณหมอนัดเปลี่ยนไอตัวสายปัสสาวะตอนไหนเพื่อป้องกันการติดเชื้อวิธีการเคลื่อนย้ายวิธีการยกคนไข้โดยที่ถุงปัสสาวะมันไม่ยกสูงหรือว่าการแคบถุงเนี่ยทำยังไงอันเนี้ยเราก็ต้องเรียนรู้นะคะแล้วก็การใส่แพมเพิร์สต่างๆการขับถ่ายเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะคือถ้าคนไข้หนักก็บางคนใส่ทั้งสายปัสสาวะแล้วก็ต้องใส่ทั้งแพมเพิร์สเพราะว่ากั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้นะคะ อันนี้เราก็ต้องเตรียมให้คนไข้แต่ถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็คือกั้นได้แต่อาจจะลาดเป็นบางครั้งอันนี้ก็คือเราก็ต้องให้คนไข้ เตรียมพวกกระบอกนะคะที่อยู่ใกล้ๆนะคะพวกกระบอก comfort นะคะ หรือว่าตัว bedpan ตัวโถปัสสาวะให้คนไข้นะคะหรือว่าบางคนดีขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นส้วมเคลื่อนที่นะคะส้วมเคลื่อนที่ที่มีขายตาม ร้าน Global House หรืออะไรแบบนี้นะคะมันจะมีแบบตัวสามขาหรือว่าตัวที่เป็นนั่งเหมือน นั่งแล้วเป็นโถเลยอันนี้ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายได้อันนี้ก็คือดีขึ้นมาหน่อยนะคะ ส่วนบางคนนะคะก็คือ สามารถไปห้องน้ำได้เลยช่วงระยะแรกๆเนี่ยควรจะมีญาติพาไปนะคะบางคนเนี่ยกำลังกล้ามเนื้อดีแต่การทรงตัวไม่ดีนะคะแล้วก็ตัวในห้องน้ำเนี่ยแนะนำว่าควรจะมีที่กันลื่น หรือว่าต้องขัดดีๆไม่ให้มีตะไคร่น้ำแล้วก็มีที่จับต่างๆนะคะสำหรับคนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตหลายท่านก็ไปล้มในห้องน้ำนะคะล้มหัวฟาดมาเนี่ยฟ้าก็เจอมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังดีๆนะคะในการขับถ่ายต้องประเมินนะคะว่าคนไข้ของเราอยู่ในระยะไหน นะคะในระยะที่แบบ support เต็มที่เลยนะคะหรือว่า พอได้อยู่หรือว่าได้แต่ต้องมีคนช่วยนะคะเราต้องประเมินอาการให้ได้แล้วก็เตรียมของนะคะก่อนกลับบ้านนะ อันต่อมาก็คือการเคลื่อนย้ายนะคะการเคลื่อนย้ายเนี่ยบางคนก็คือยังเดินไม่ได้นะคะยังเดินไม่ได้สิ่งที่เราต้องเตรียมก็อาจจะเป็นรถเข็นนะคะ รถเข็นเพื่ออะไรเพื่อคนไข้จะได้ ออกไปจากเหมือนกับว่าพอ เดินไม่ได้เนาะก็จะไม่ได้เคลื่อนออกจากที่นะคะ เพราะฉะนั้นรถเข็นก็สำคัญมากๆนะคะ รถเข็นเนี่ย คือจะเคลื่อนย้ายคนไข้ได้โดย เป็นการ support 100% นะคะ 100% บางคนพอกำได้แล้วก็เดินได้อาจจะใช้ตัวโครงเหล็กสี่ขาหรือ walker เนี่ยนะคะช่วย สำหรับบางท่านก็อาจจะใช้ tripod cane นะคะซึ่งตัวนี้นักกายภาพจะประเมินให้ว่าคนไข้แต่ละคนนะคะ จะต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนช่วยในการเคลื่อนย้ายเพราะว่าอะไรพอคนไข้กลับไปแล้วไม่มีอุปกรณ์ช่วยเลยเนี่ย แน่นอนว่าอยู่ที่เดิมเนี่ยมันการฟื้นฟูไม่ดีแน่ๆนะคะ บางท่านเนี่ยก็คือกลับบ้านมีรถเข็นเข็นไปหน้าบ้านเจอคน สนิทชิดเชื้อพูดคุยถามไถ่มีกำลังใจแบบนี้ก็มีนะคะแล้วก็ได้ ใส่บาตรได้อะไรบ้างนะคะได้ทำบุญแบบนี้ก็จะทำให้คนไข้มีสภาวะจิตใจที่ดีขึ้นเพราะว่าเรานะคะ เราเองอะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะคะเราจะอยู่แต่ที่เดิมเนี่ยจะทำให้อาการเนี่ยมันแย่นะคะมันไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในการเคลื่อนย้ายคนไข้ออกจากที่เดิมเนี่ยสำคัญมากนะคะไม่ว่า บางคนอาจจะต้องใช้หลายอุปกรณ์ด้วยนะคะอันนี้ก็สำคัญเช่นบางคนอาจจะต้องใช้ walker ในการฝึกยืนนะคะใช้ walker ในการฝึกยืน ใช้รถเข็นในการเคลื่อนออกจากที่หรือใช้ tripod cane ในการเดินคนหนึ่งสามารถใช้ได้หลายอุปกรณ์คือไม่ใช่แค่อุปกรณ์เดียวนะคะเพราะอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันเหมาะในแต่ละการทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นถ้าเราสงสัยเราถามได้หรือว่า คอมเมนต์ถามฟ้าก็ได้หรือว่าถามนักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้นะคะได้เลยนะคะ เคลื่อนย้ายสำคัญมากนะคะเคลื่อนย้ายสำคัญมาก อันที่4ก็คือเกี่ยวกับการนอนนะคะเกี่ยวกับการนอนเนี่ย บางคนนะคะเสี่ยงกับการเป็นแผลกดทับนะคะก็อาจจะต้องใช้ที่นอนลมนะคะที่นอนลมที่มันมีปั๊มเป็นรังผึ้งหรือว่าเป็นลอนนะคะที่มันอืดขึ้น ปั๊มตรงนั้นทีปั๊มตรงนี้ทีเพื่ออะไรเพื่อให้ ไม่มีแผลกดทับนะคะอันนี้สำคัญนะคะคนไข้บางคนกลับบ้านแล้วนอนกับพื้นแล้วไม่ได้ขยับตัวเลยนะทุก2ชั่วโมงนะคะ ก็จะทำให้เกิดแผลกดทับได้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราประเมินแล้วว่าผู้ป่วยของเราเนี่ย พลิกตะแคงยากและเสี่ยงเป็นแผลกดทับแนะนำเลยต้องใช้ที่นอนลมนะคะต้องใช้ที่นอนลม อันต่อมาก็คือ คนไข้ที่ พูดถึงเตียงก่อนเตียงเนี่ยสำคัญมาก ไม่แนะนำให้คนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตนอนพื้นนะคะเลยนะคะ ไม่แนะนำนะคะบางคนเอาไปเนี่ยคิดว่าญาติดูแลง่ายก็ใช้ ที่นอนฟูกกับพื้นหรือที่นอนปิกนิกหรืออะไรกับพื้นเลยอันนี้ไม่แนะนำเลยนะคะแนะนำให้นอนเตียงนะคะบางคนกลัวคนไข้ตกนะคะแต่จริงๆถ้าตกเนี่ยเราสามารถทำที่พนักกั้นได้ครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อกันตัวเขาตกแต่ว่ายังไงถ้ามีพนักกั้นขึ้นมาครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็ยังดีนะคะเพราะว่าสามารถนั่งหย่อนขาได้อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักคือ คนไข้พอกลับบ้านต้องได้นั่ง ต้องได้นอนเตียงและความสูงของเตียงแต่ละคนไม่เท่ากันอันนี้จำไว้นะคะหลักก็คือให้เราวัดจาก ส้นเท้าที่ติดพื้นถึงประมาณ พอคนไข้นั่งแล้วตั้งฉากก็คือถึงเข่านะคะถึงเข่าคนไข้นะคะ นึกออกไหมก็คือจากพื้นนะคะจากสมมติว่าอันนี้เป็นเข่าก็คือจากพื้นถึงเข่า กี่เซนตรงนั้นคือเตียงคนไข้หลายๆท่านนะคะก็ไปจัดหาซื้อเตียงมาแต่ว่าบางคนมีเตียงอยู่แล้วนะคะมีแคร่ไม้มีอะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็จะแนะนำเลยว่าถ้าที่บ้านมีเตียงให้ไปวัดนะคะวัด จากเท้าคนไข้ถึงพื้นถึงเข่าเนี่ยมันกี่เซนแล้วก็ไปตัดให้มันได้เท่านั้นพอนั่งปุ๊บคนไข้จะเท้าสัมผัสพื้นพอดีและการฟื้นตัวมันจะดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า จากงานวิจัยต่างๆนะคะก็พบว่าคนไข้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตามเนี่ย ถ้านอนเกิน20ชั่วโมงต่อวันเนี่ยอาการมักจะทรุดลงนะคะ โดยเฉพาะโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยต้องได้รับการฝึกคือการนั่งนะคะการนั่งบ่อยๆนะคะนั่งบ่อยๆนั่งนานได้ก็จะดีบางคนไม่นั่งเลยนะคะเพราะนั่งแล้วมันเหนื่อยมันอ่อนแรง สิ่งที่ตามมาคือความดันนะคะความดันมันตกนะคะทำให้เวลานั่ง แล้วมันเวียนหัวนะคะมันก็ส่งผลให้พอนั่งไม่ได้ก็ยืนไม่ได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าคนไข้ นั่งแล้วไม่ค่อยเวียนหัว ไม่มี postural hypotension แล้วเนี่ยพอยืนนะคะพอยืนมันก็ทำได้ง่ายนะคะบางคนเนี่ยกว่าจะยืนได้เนี่ยต้องมาปรับความดันกันนานพอสมควรเพราะฉะนั้นเตียงเนี่ยสำคัญมากแล้วก็เวลา หลักในการที่เราจะเอาคนไข้นอนเตียงก็คือเราจะไม่เอาข้างอ่อนแรงนะคะ เข้าฝานึกออกไหมก็คือถ้า อ่อนแรงซีกขวาเนี่ยจะไม่เอาซีกขวาเข้าฝาเพราะว่าเวลาเราทำกายภาพหรือยกแขนยกอะไรช่วยคนไข้เนี่ยมันทำยาก ต้องเอาซีกขวาเนี่ยออกมาด้านนอกนะคะหรือถ้าจะให้ดีเลยก็คืออยู่กลางบ้านเลยจะเข้าฝั่งไหนก็ได้อันนี้คือดีที่สุดนะคะก็คือให้ญาติเนี่ยสามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่ง นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของเตียงนะคะ ซึ่งฟ้าจะแนะนำคนไข้ทุกๆคนนะคะ แนะนำคนไข้ทุกๆคนให้เตรียมเตียงนะคะ ที่บ้านไม่ให้นอนพื้น เพราะว่าพอคนไข้ได้นั่งปลายเท้าสัมผัสพื้นแล้ว คนไข้เนี่ยพอนั่งชินแล้วมันเป็น เขาเรียก ปฏิกิริยาอัตโนมัติของคนที่แบบพอนั่งแล้วก็ได้อยากยืนนะคะ พอนั่งแล้วอยากยืน นั่งแล้วรู้สึกมีกำลังก็ลองอยากยืน มันจะทำให้วิวัฒนาการเนี่ยมันเร็วขึ้น คนไข้ก็จะยืนได้ง่ายขึ้น ต่างกันกับที่นอนราบๆเนี่ย พอจะนั่งก็นั่งยาก พอจะยืนเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้นะคะ 4หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ อันนี้ ครูฟ้าจะบอกคนไข้ทุกคนนะคะ ที่ได้กลับบ้านเป็น home program นะคะ เป็น home program ให้ไปเตรียม 1 เรื่องการกิน 2 เรื่องการขับถ่าย 3 เรื่องการเคลื่อนย้าย แล้วก็ 4 เรื่องการนอนนะคะ ถ้าไม่พร้อมเนี่ย คือก็ไม่อยากให้กลับ แต่ว่าถ้าพร้อมนะคะ คนไข้ก็สามารถไปฝึกต่อที่บ้านได้ง่ายๆ แล้วญาติก็ดูแลได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กายภาพบำบัดง่ายๆก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ทุกๆครอบครัวที่มีผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่นะคะ ส่วน ความรู้เรื่องอื่นๆฟ้าได้ ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าคนไหนที่ อยากให้ทำเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าแจ้งกันได้ติชมได้นะคะ อันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผลิต เรื่องดีๆต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ